คุณสามารถวางแผนเกษียณได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน นี่คือสิ่งที่คุณทำได้ เขาเรียกว่าการซื้อประกันบำนาญ หลักการของการทำประกันบำนาญนะคะ คือคุณจะส่งเบี้ยในช่วงชีวิตหนึ่งถ้าคุณเริ่มส่งตั้งแต่ตอนอายุ 20 30เนี่ยนะคะ คุณก็จะส่งเบี้ยถูกหน่อยจริงไหมเพราะว่ามันทยอยทยอยส่งมานะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เกษียณแล้วบางกรมธรรม์เนี่ยเริ่มจ่ายเงินให้คุณตอนอายุ 55 นะ บางกรมธรรม์เริ่มจ่ายเงินให้คุณตอนอายุ 60 คุณก็จะรับเงินเป็นบำนาญนะคะ โจทย์วันนี้ของเราคืออายุ 50 จะวางแผนเกษียณยังไงจริงไหมคะสมมติว่าคุณเนี่ยนะคะต้องการบำนาญนะคะปีละประมาณ 360,000 บาทนั้นเนี่ยตั้งแต่อายุ 50 จนถึงอายุ 60เนี่ยนะคะนักลงทุนก็จะต้องจ่ายเบี้ยก้อนใหญ่ๆนะคะเพื่อถ้า IRR ได้ประมาณ 3%เนาะคุณต้องจ่ายค่าเบี้ยนะคะอยู่ราวๆนะคะ 500,000 550,000ต่อปีนะคะนะยอดเบี้ยนี้ไปลดภาษีได้นะคะเป็นเดียวกับ RMF นะคะนักลงทุนเนาะคุณต้องจ่ายประมาณ 540,000 550,000นะคะเป็นระยะเวลา 10 ปีให้คุณเนี่ยรับเงินบำนาญนะคะแถวแถว360,000ต่อปีอีกนะคะ25-30 ปี นี่คือธรรมชาติของประกันบำนาญประเด็นก็คือถ้า IRR ต่ำกว่านี้คุณต้องจ่ายค่าเบี้ยสูงกว่านี้ เพราะว่าเขาไปเอาสร้างผลตอบแทนให้คุณได้น้อยกว่านี้เนาะแล้วก็เงินที่คุณได้รับนะคะจากบำนาญเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวเลขที่ตั้งตุ๊กตาขึ้นมากูให้ดูตัวเลขเร็วๆเลยนะจ่ายไปประมาณ5ล้าน4นะคะเพื่อที่ไปสร้างบำนาญตลอดชีวิตประมาณ 8.997 ล้านบาทครูคะมันจ่ายเยอะมากเลยใช่เพราะว่าอะไรเพราะระยะเวลาที่คุณส่งเบี้ยนะมันน้อยพอมันบีบปุ๊บเนี่ยเงินมันยังไม่ทันทำงานเลยจริงไหมมันก็กลายไปเปลี่ยนไปเป็นเงินแบบบำนาญให้คุณแล้วอะข้อดีนะคะของประกันบำนาญก็คือคุณอะจะไม่ต้องรับความผันผวนคุณไม่ต้องลงทุนนะคะเพราะบางคนเนี่ยไปลงทุนจ่าย500,000บางทีไปลงทุนขาดทุนเจ๊งเยอะกว่าประกันบำนาญอีกนะลงทุนไม่เป็นซื้อประกันบำนาญอาจจะดีกว่านะกระแสเงินสดอะมันคาดการณ์ได้ง่าย คือจ่ายเท่านี้แล้วก็จะได้รับเงินเท่านี้นะคะไปตลอดจนอายุแบบเท่าไหร่85 90 ก็ว่าไปจริงนะแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะคะของประกันบำนาญหลักๆเลยก็คือค่าผลตอบแทนที่มันเกิดขึ้นนะคะในการคำนวณเบี้ยนะคะแล้วก็คำนวณผลประโยชน์ของนักลงทุนเนี่ยนะคะมันจะมีค่า IRR หรือว่า internal rate of return นะคะอยู่ราวๆ2-3%แล้วมันก็จะมีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะคะบางทีเนี่ยวันนี้เรามีเงินจ่ายจริงป่ะ500,000กว่าบาทต่อปีจริงป่ะเราไม่รู้เลยว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเราจะโดน early retire หรือเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายหรือว่าเราไม่มีรายได้มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของสภาพคล่องที่เราจะไม่สามารถส่งเบี้ยนะคะได้จนครบอายุสัญญา ดังนั้นคำแนะนำสำหรับครูสำหรับการใช้ประกันบำนาญในการวางแผนเกษียณนะคะคือการใช้บางส่วนคุณไม่ต้อง hardcore อันนี้ก็ hardcore เหลือเกินนะไม่ต้อง hardcore แบบโหจ่ายปีละ5-6แสนนะคะเพื่อที่จะไปรับเงิน300,000นะคะใช้บางส่วนนะจ่ายปีละ50,000แสนหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อที่จะไปรับเงินบำนาญบางส่วนให้มันแบบให้มันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของกระแสเงินสดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่เราเกษียณนะคุณก็ไปดีไซน์นะคะในการสร้างพอร์ตเกษียณนะคะด้วยการใช้ส่วนหนึ่งก็คือการใช้ประกันบำนาญนะคะไม่ต้องไป hardcore อันนี้ก็ hardcore เกินนะคะนะแพงไปแพงไปนะเอาที่มันเหมาะสมนะคะประกันเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณจะต้องคำนึงถึงนะคะเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็ความสามารถในการจ่ายเงินสดในระยะยาวด้วยต้องเก็บเงินไปจ่ายประกันสุขภาพอีกจริงไหมนะคะก็เอาแค่บางส่วนเนาะโอเคค่ะนี่คือวิธีที่1นะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากวางแผนเกษียณแบบไม่ต้องลงทุน